สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ zNewS เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมและ Esport และผมบอกได้เลยนะครับว่าข่าวในวันนี้ออกแนวจะสยองสยองนิดนึงนะครับซึ่งอาจจะทำให้ใครหลายคนหดหู่ได้นะครับและเรื่องราวมันจะเป็นมายังไงพบกับผม ZzMan
Yeah. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress.
ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้นลดปัญหาอาการเจ็บหูเมื่อใช้คู่กับหูฟังทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียมสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยครับผมเราไปกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับกับข่าวความคืบหน้าดราม่า Apple กับ Epic Game ถ้าเรายังจำกันได้นะครับดราม่าเนี้ยมันเริ่มมาจาก Epic Game ที่จะไม่ยอมจ่ายส่วนแบ่งให้ Apple ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ Apple เนี่ยก็เลยแบนเกม Fortnite ออกจาก App Store ซะเลยจนไปกระทบกับบัญชีนักพัฒนา Unreal Engine บน App Store ด้วยถ้าเรายังจำกันได้นะครับผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยความที่ Apple เนี่ยแบนบัญชีนักพัฒนา Unreal Engine ไปด้วยทำให้เกมที่ใช้ Unreal Engine พัฒนาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วยครับและเกมที่ใช้ Unreal Engine พัฒนาเนี่ยก็เป็นเกมดังอย่าง พับ จี Mobile จน Epic Game เนี่ยต้องไปฟ้องศาลและบอกกับศาลว่า Apple เนี่ยจะมาแบนบัญชีนักพัฒนา Unreal Engine ไม่ได้เพราะมันส่งผลกระทบต่อเกมอื่นๆอีกหลายเกมศาลเลยใจอ่อนครับบอกให้ Apple เนี่ยห้ามแบนบัญชีนักพัฒนา Unreal Engine ของ Epic Game แล้วชั่วคราวและ Epic Game ก็เหมือนจะได้ใจนะครับบอกให้ศาลที่แคลิฟอร์เนียให้ Apple เนี่ยเลิกแบน Fortnite ได้ไหมเพราะผู้ใช้เนี่ยลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจะทำให้ Epic Game เนี่ยขาดรายได้เยอะมากแต่ดูเหมือนว่าศาลเนี่ยจะไม่บ้าจี้ไปด้วยนะครับบอกว่าสิ่งที่ Epic Game ทำรู้ตัวอยู่แล้วว่าจะโดนแบนและล่าสุดนะครับ Epic Game ก็ยังไม่ละความพยายามนะครับก็ได้ส่งคำร้องให้ศาลไปปลดแบน Fortnite จาก App Store อีกรอบครับและศาลเนี่ยก็มีการพิจารณาไปแล้วในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวดราม่าเนี้ยจะจบลงยังไง
Drink the jug, man. Just drink it. Drink the jug. Drink it! Drink the jug, man. No! Drink the jug! Let's dance together, baby! Yeah! Okay, okay. And one, and two, and three. Now drink the jug, dude. What the fuck, man?
และข่าวต่อมานะครับกับข่าวการแบน พับ จี ในประเทศอินเดียเรื่องนี้อย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับเกิดจากรัฐบาลอินเดียเนี่ยแบนแอปพลิเคชันต่างๆหนึ่งร้อยสิบแปดตัวครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแอปจากประเทศจีนทั้งนั้นและแอปที่โดนติดร่างแหซวยไปด้วยเนี่ยก็คงหนีไม่พ้น พับ จี Mobile หรอกครับเป็นเกมยอดฮิตในประเทศอินเดียเลยและแน่นอนนะครับว่าการแบนแอปพลิเคชันครั้งใหญ่ในครั้งนี้ก็ต้องมีการได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนกับผู้ใช้จำนวนมากและหลังจากการแบนแอปพลิเคชันครั้งใหญ่ในครั้งนี้ก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆออกมาเห็นด้วยและสนับสนุนการแบนแอปพลิเคชันของรัฐบาลในครั้งนี้ซะอย่างนั้นแหละครับโดยผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าการแบนครั้งนี้จะช่วยให้ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันในประเทศอินเดียได้ลืมตาอ้าปากบ้างและจะทำให้ผู้พัฒนาในประเทศได้มีบทบาทในอุตสาหกรรมครั้งใหญ่ของอินเดียด้วยโดยประโยคนี้นะฮะเหมือนเขาพยายามจะบอกว่า ผู้เล่นเนี่ยไม่สามารถลืมความสนุกที่ได้เล่นเกม Battle Royale ในเกม พับ จี Mobile ได้ โดยทางผู้พัฒนาแอปพลิเคชันของอินเดียก็จะโคลนอ่า พับ จี Mobile หรือแอปต่างๆขึ้นมาใหม่เป็นของตัวเองฮะ อารมณ์เหมือนกับว่าแบนแอปพลิเคชันของต่างประเทศออกไปครับ และจะให้คนในประเทศเนี่ยผลิตแอปพลิเคชันขึ้นมาใช้เองภายในประเทศครับ และทางภาครัฐเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าการแบน พับ จี Mobile เป็นเพียงจุดเริ่มต้น อินเดียได้ทำการแบนแอปพลิเคชันจากจีนโดยสิ้นเชิง และจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในประเทศอินเดียอย่างแน่นอน และยังบอกอีกนะครับว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลก น้อยกว่าจีนแค่หนึ่งร้อยล้านคนเท่านั้น นั่นหมายความว่าการจะแบนแอปจากจีนจะทำให้แอปพลิเคชันในอินเดียเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นภายในประเทศผมคิดว่าที่ทางภาครัฐเนี่ยพูดมาแบบนี้ ภาครัฐเหมือนพยายามจะบอกว่าเขาเนี่ยจะผลิตแอปพลิเคชันขึ้นมาใหม่ทั้งหมดครับในเวอร์ชั่นของตัวเอง แต่ก็อย่าทำไม่เหมือนเกม พับ จี เลยนะครับ กลัวแบบจะไม่ไหวเอาอะและถามหน่อยเถอะ พับ จี ภาพแบบนั้นใครจะไปเล่น นี่มันปี สองพันยี่สิบ แล้ว แล้วก็มีหลายคนนะครับทักเข้ามาในเพจว่าพี่ฮะพี่ฮะ ถ้าอินเดียแบน พับ จี Mobile และพวก pro player เกม พับ จี Mobile ชาวอินเดียจะอยู่ยังไงล่ะครับ ผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าทำใจอย่างเดียวครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปนะครับ อินเดียมีทีมที่ได้ที่สองของโลกอย่าง Orange Rock และมีผู้เล่น เอ็ม วี พี สอง สัปดาห์ติดอย่างโจนาธาน และก็ได้มี pro player พับ จี Mobile ออกมาเล่าความรู้สึกหลังจากอินเดียแบน พับ จี Mobile ฮะ Encore หนึ่งในผู้เล่นของทีม Mega Star ชาวอินเดียก็ได้ออกมาบอกว่าผมและทีมรวมไปถึงโค้ชรู้สึกว่าต้องจบอาชีพลงแล้ว หลังจากไม่มีทางออกเลย เป็นประโยคสั้นๆแต่เจ็บปวดมากนะครับเพราะเจ้าตัว Encore เองก็ต่อสู้กับปัญหาหลายๆอย่างที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตกว่าจะมาเป็นนักกีฬา Esport ได้ และอาชีพนักกีฬา Esport ที่เขาทำอยู่ คืออาชีพเดียวที่เขาทำเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว นอกจากนั้นแล้วนะครับ เขายังอดทนอย่างหนักเพื่อฝึกซ้อมในการเพิ่ม skill ให้ตัวเอง และ Encore ยังบอกอีกนะครับว่าการที่จะผันตัวเองไปเป็นสตรีมเมอร์มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย คอมก็ไม่ได้แรง และเขาก็ไม่ได้มีเงินพอที่จะไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆด้วย และการเป็นนักกีฬา Esport คือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา และผมก็หวังว่าเขาเนี่ยจะกลับมาทำอาชีพนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Winner winner chicken dinner, winner winner chicken dinner, winner winner chicken dinner. भाई सब ठीक हो जाएगा भाई। भाई पबजी के चक्कर में गर्लफ्रेंड छोड़ दी थी।
และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ smilepay เป็นเว็บขายบัตรเติมเกม ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ด และการเติมเงินก็มีถึง สาม ช่องทาง บัตร True Money True Wallet และธนาคาร สมัครง่ายๆแค่ใช้ Facebook และวันนี้ผมจะมาสุ่ม Lucky Spin นะฮะ สุ่มไปอีก ได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ ได้กับเอาบัตรทูเก้าสิบฮะแต่ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description แล้วกันนะฮะ และข่าวต่อมานะครับ กับข่าว Dota ทู กับ JabZ ที่ได้ออกจากทีม Fnatic แล้วนะครับ คือทุกคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมว่า JabZ เนี่ยออกเพราะอะไร คือเหตุผลเนี่ยที่ออกจากทีม Fnatic ก็เพราะว่าในการแข่งขัน อี เอส แอล วัน Thailand ที่ผ่านมานะฮะ ถ้าเรายังจำกันได้เนี่ยทีม Fnatic ได้แพ้ให้กับทีม Trust ซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ชื่อชั้นเป็นรองมากๆอะครับ และหลังจากแพ้ทีม Trust มาในทีม Fnatic เองก็คุยกันนะครับว่าอยากลองอะไรใหม่ๆ JabZ เลยให้ดีเจคอยเป็นคนสั่งการแทนทำให้ JabZ ต้องไปเล่น sup สี่และดีเจเนี่ยก็ต้องมาเล่น sup ห้าคือสลับตำแหน่งกันนะฮะและหลังจากที่ JabZ มาเล่น sup สี่ก็ได้ผลดีเกินคาดนะครับจบไปอันดับสามในรายการ อี เอส แอล Thailand เพราะหลังจากจบรายการนั้นมาทุกคนก็เลยมาคุยกันนะครับว่าจะทำทีมยังไงต่อเพราะ JabZ เนี่ยก็เล่น sup สี่ได้ดีดีเจก็เล่น sup สี่ได้ดีดังนั้นเนี่ยทีม Fnatic เลยขาด sup ห้าที่แท้จริงหลังจากการตัดสินใจของทีม JabZ ก็เลยแยกทางกับทีม Fnatic ปิดฉากหลังอยู่กับสามไอมาสี่ปีเลยนะครับและก็มีหลายคนนะครับถามเข้ามาในเพจเยอะมากๆครับว่ายี่สิบสาม Savage เนี่ยจะไปไหนต่อก็มีข่าวลือกันว่านะครับยี่สิบสาม Savage จะไปอยู่ทีมจีนอย่าง วี จี Gaming ครับเพราะดูเหมือนว่าทาง วี จี เนี่ยได้ประกาศหาคนที่ใช้ภาษาไทยและภาษาจีนได้คล่องแคล่วและรู้จักเกม Dota ทู เป็นอย่างดีและทาง วี จี Gaming ก็กำลังขาด carry อยู่พอดีเลยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่ายี่สิบสามของเราเนี่ยจะ go inter หรือเปล่าแต่ตอนนี้นะครับมีทีมรวมพลคนโดนเตะเฉพาะกิจครับอย่างทีม Among Us ที่ได้ JabZ กับยี่สิบสาม Savage ที่โดนเตะออกจาก Fnatic และได้ไวมอนกับกูกู้ที่ว่างงานจากทีม Geek Fam และได้อาเบดที่ว่างงานกับ อี จี เพราะติดโควิดก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทีมนี้จะทำได้ดีแค่ไหนและทีมนี้สร้างขึ้นมาขำๆนะครับสร้างขึ้นมาแข่งรายการเดียวเท่านั้นและในขณะที่ผมเนี่ยกำลังตัดต่ออยู่นะฮะก็มีข่าวล่าสุดมาเลยครับล่าสุด line-up ใหม่ของทีม Fnatic เนี่ยก็แตกพ่ายเรียบร้อยแล้วครับโดนทีมหน้าใหม่แห่ง Southeast Asia New Esport ครับตบไปสองต่อศูนย์เกมขาดลอยฮะบรรดากองเชียร์และกองแช่งเนี่ยก็ต่างบ่นกันระงมเลยครับบอกว่าหลังจากที่เตะสองตัวแบกอย่าง JabZ กับยี่สิบสาม Savage ออกทีมก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยสำหรับทีม Fnatic นะครับถ้าใครไม่เชียร์เนี่ยผมก็ไม่เชียร์ฮะ และข่าวต่อมาเป็นข่าวที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้เลยใช่ไหมครับเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะสยองและหดหู่นิดนึงนะครับมีอดีตทหารฆ่าตัวตายตอนไลฟ์สดผ่าน Facebook ครับคือเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากนายแม็กนัทวัยสามสิบสามปีได้ใช้ปืนยิงหัวตัวเองเสียชีวิตครับจอห์นสตีนได้เปิดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวนะครับคือเขาเป็นเพื่อนนายแม็กนัทนี่แหละครับเขาบอกว่าแม็กนัทเนี่ยเป็นอดีตทหารผ่านศึกในกองทัพและได้ผลกระทบจากสงครามจนเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งครับหลังจากผ่านสงครามที่อิรักและนายแม็กนัทเนี่ยทำงานที่โรงละครแห่งหนึ่งในท้องถิ่นครับซึ่งการฆ่าตัวตายของเขาในครั้งนี้เป็นปัญหาจากสุขภาพจิตเพื่อนของเขาเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าแม็กนัทมักจะใช้เวลาว่างเนี่ยไลฟ์ Facebook และเที่ยวเตะฮะและตอนที่เขาฆ่าตัวตายเนี่ยเขาเมามากและได้มีปัญหาความสัมพันธ์กับครอบครัว ผมไม่ขอเปิดคลิปให้ดูแล้วกันนะครับ มันเป็นภาพที่สยดสยองมากอะ่ะ เดี๋ยวช่องผมจะบินออกจาก YouTube อีก แต่ผมจะเล่าให้ฟังแทนแล้วกันนะครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ในระหว่างการไลฟ์ Facebook ของนายแม็กนัทเนี่ย ก็ได้บ่นเกี่ยวกับปัญหาชีวิตตัดพ้อชีวิต และทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เนี่ย ก็พยายามให้กำลังใจเขานะครับ และเขาเนี่ยก็ได้หยิบปืนขึ้นมาจ่อที่คางตัวเองครับและคนที่รู้จักและดูในไลฟ์ของเขาอยู่เนี่ยก็พยายามโทรติดต่อเขาครับ พยายามติดต่ออย่างหนักเลยฮะ แต่นายแม็กนัทเนี่ยก็เลือกที่จะตัดสายทิ้งฮะ และระเบิดหัวตัวเองในที่สุดครับ ก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ ซึ่งคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างไลฟ์ Facebook ด้วยครับ และมันเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากครับ และคลิปเนี่ยก็แพร่กระจายไปไวมากครับ เป็นไวรัลอย่างมากเลยฮะ ไม่ว่าจะใน Facebook TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมายเลยครับ และผมขอจบการรายงานข่าวไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย สามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ และอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเพจ ZzMan ด้วยนะครับ